สวัสดีครับไลฟ์นี้ 10 นาทีพอนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 28 แล้วครับ ขออนุญาตแชร์ไลฟ์แป๊บหนึ่ง28 แล้วนะครับ เท่ากับเกือบเกือบเดือนแล้วนะที่ไลฟ์ติดกันทุกวันนะครับ ก็เร็วดีเหมือนกันนะ วันนี้ก็คงจะเอาเรื่องเดิมมาฝากนะครับ จากสิ่งที่ได้จากหนังสือ Why We Buy นะครับ ศาสตร์แห่งการช้อปปิ้งนะครับ วันนี้เป็นบทที่ 7 นะครับ ชื่อว่าพลวัตนะครับ พลวัต พลวัตภาษาไทยก็น่าจะแปลว่า การเปลี่ยนแปลงโดยที่มันเป็นเรื่องของ การเคลื่อนไหว การเคลื่อนที่อะไรอย่างเงี้ยนะ การมี movement ต่างๆ อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค งั้นผมขออนุญาต เหมือนเดิมกติกา จับเวลา 10 นาทีนะครับ รบกวนเวลาเพื่อนๆแค่ 10 นาทีนะครับ ก็ หนังสือเล่มนี้นะครับ เกริ่นก่อน หนังสือเล่มนี้เนี่ย Why We Buy เนี่ยเป็นหนังสือที่เขียนมานานละนะครับ เขียนตั้งแต่ปี 1997 นะครับ ก็หลายปีอยู่นะครับ ปีนี้ 2024 ก็ ผมเคยลบไว้ละ แต่ผมก็จำไม่ได้อยู่ดี <laughs> สักครู่นะครับ 2024 ลบ 1997 27 ปี เขียนไว้ 27 ปีแล้วนะครับ แต่ edition ที่ผมอ่านเนี่ยก็ ผู้เขียนก็บอกว่ามีการกลับมาอ่านใหม่ แล้วก็มีการปรับปรุงบางอย่าง ก็เลยทำให้ มันก็มีเนื้อหาบางอย่างที่มันทันสมัยมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ Why We Buy จริงๆแล้วเนี่ยในหนังสือมักจะเน้นในเรื่องของ การจัดการของสมมุติว่าเราเป็นร้านเราเป็นร้านค้า เราเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้า เราเป็นเจ้าของร้านอาหาร หรือเราเป็นอะไรที่มันมีหน้าร้านละกัน เอาง่ายๆนะครับ แล้วเราอยากจะสร้างให้มันเกิด ยอดขายมากขึ้น โดยไปเข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับ ซึ่งในหนังสือเนี่ยเขาเรียกว่า คนที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นนักช้อปปิ้งก่อน นักช้อปปิ้งก็คือคนที่เข้ามาแวะเวียนอยู่ในร้านของเรานะครับ ยังไม่ซื้อเรียกว่านักช้อปปิ้ง สวัสดีครับน้องแนน สวัสดีครับ แต่เมื่อไหร่ที่มีการซื้อเกิดขึ้น จะเปลี่ยนจากนักช้อปปิ้งไปเป็นผู้บริโภคแทนนะครับ ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นศัพท์ที่ในหนังสือเล่มนี้ใช้อยู่นะครับ บทที่7เนี่ยพูดถึงเรื่องของพลวัต พลวัตก็คือการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะครับ หรือการพลิกแพลงบางอย่างของนักช้อปปิ้งนี่แหละนะครับ เขายกตัวอย่างเช่นนะครับเขาบอกว่า เริ่มต้นจากบทความเริ่มต้นบทนี้เนี่ยก็คือ ผู้สังเกตหรือนักสะกดรอยของผู้เขียนเนี่ยเขาก็ไปสังเกตดูว่า ในแผนกชุดชั้นใน นะครับไปยืนแอบดูก็มีผู้ชายกับผู้หญิงซึ่งอายุมากละเป็นคนอายุมากคนสูงวัยนะครับก็มาพูดคุยกันนะครับเขาก็หยิบกางเกงในผู้ชายขึ้นมาแล้วก็เขาก็ จะซื้อนะครับก็บทสนทนาก็เป็นว่าเขาจะซื้อกางเกงเนี่ยดูน่าจะใส่สบายนะครับ ภรรยาเขาที่อายุมากพอๆกันเขาบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยรูปร่างท้วมรูปร่างค่อนข้างที่จะท้วมนะครับน้ำหนักค่อนข้างเกินอะไรประมาณนี้ ภรรยาเขาก็บอกว่าจะซื้อกี่ตัวสามีบอกว่าซื้อ3ตัวภรรยาบอกว่าซื้อ6ตัวแล้วกันเขาใส่ด้วยประมาณนี้นะครับท่านก็บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ย อันนี้ผู้เขียนพูดนะเขาบอกว่า ชุดชั้นในผู้หญิงโดยเฉพาะกางเกงในเนี่ย ในตอนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ย เราอาจจะใส่เพราะว่ามันเป็นแฟชั่นเลือกความสวยงามผ้าลูกไม้โน่นนี่นั่นนะครับแต่ ในเรื่องของความใส่สบายแล้วเนี่ย กางเกงในผู้ชายใส่สบายกว่านะครับเขาบอกว่าฉะนั้นพอวัยมันมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย ผู้หญิงก็มักจะไม่เลือกอันนี้ชาวอเมริกันนะชาวอเมริกันผู้หญิงก็มักจะไม่เลือกที่จะใส่หรือจะซื้อกางเกงในของผู้หญิงเองนะครับเพราะว่ามันใส่ไม่สบายก็เลยนิยมที่จะซื้อ กางเกงในของผู้ชายไปใส่ประมาณนี้นะครับฉะนั้น อันนี้คือการพลิกแพลงของ ผู้บริโภคนะครับเพราะว่า เขาบอกว่า นักออกแบบชุดชั้นในโน่นนี่นั่นหรือชุดชั้นในที่ราคาสูงสูง ที่ดูแล้วเน้นความเซ็กซี่อะไรแบบเนี้ย ไม่ได้เข้าใจหรือไม่ได้คำนึงถึงพฤติกรรมของ ผู้หญิงสูงวัยที่ น้ำหนักเยอะหน่อยว่ากางเกงในที่ออกแบบมันใส่ไม่สบาย ฉะนั้น การพลิกแพลงของพวกคนเหล่านี้ผู้บริโภคเหล่านี้ก็เลยซื้อกางเกงในผู้ชายไปใส่ซะเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของพลวัตนะครับแล้วก็มีอันหนึ่งที่น่าสนใจ อ๋อสวัสดีครับพี่ระดาสวัสดีครับ <laughs> ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่นะครับโอเคผมเล่าต่อ เขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่า มีงานวิจัยแล้วก็มีการทดลองเยอะแยะมากมายที่บอกว่าการเพิ่มเก้าอี้ขึ้น1ตัวในห้างสรรพสินค้าจะทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้น <laughs> น่าแปลกไหมผมอ่านแล้วก็ฟังแล้วก็น่าแปลกนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกยกตัวอย่างเช่น ใน แผนกชุดชั้นในก็ตามหรือใน ร้านขายเครื่องสำอางก็ตามเนี่ย การที่เอาชั้นวางบางชั้นออกนะครับแล้วใส่เป็นเก้าอี้นั่งรอแทนเนี่ยกลับทำให้ยอดขายของร้านนั้นเพิ่มขึ้นเพราะว่าเวลาเขามากันเป็นคู่เนี่ย ผู้หญิงจะไปเดินช้อปปิ้งเลือกซื้อชุดชั้นในรองเท้าเครื่องสำอางต่างๆนะครับในขณะที่ผู้ชายเนี่ย ไม่มีที่ไม่มีอะไรให้เดินนะครับถ้าเราจัด สรรที่นั่งให้มันเหมาะสมนะครับให้เขาไม่ต้องยืนแกล่วอะไรประมาณนี้ เขาจะรู้สึกว่าเขาได้รับการใส่ใจเขาก็จะนั่งรอนะครับ ไม่ไปเร่งผู้หญิงผู้หญิงก็มีโอกาสที่จะเลือกช้อปปิ้งเดินซื้อของโน่นนี่นั่นแล้วก็สุดท้ายแล้วมันทำให้ยอดขายมันเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจนะครับกลับกันกับการที่เอาเก้าอี้ออกหมดนะครับไม่มีเก้าอี้ให้นั่งรอเนี่ยยอดขายกลับตกลงอย่างน่าประหลาดใจเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นอันนี้ก็คือการพลิกแพลงแบบหนึ่งของผู้บริโภคนะครับ มันมีตัวอย่างร้านหนึ่งซึ่งเขาออก sport bra Wonder Bra ผมไม่รู้ว่า Wonder Bra คืออะไรแต่เข้าใจว่าคงจะเป็นชนิดหนึ่งของยกทรงนั่นแหละนะครับเขาบอกว่าเป็นรุ่นใหม่ออกแบบมาใหม่แล้วก็ จัดวางโชว์ไว้ตรงในร้านปรากฏว่าใกล้ๆไอ้ที่จัดโชว์เนี่ยมันเป็นขอบให้นั่งได้ นะครับก็มี หรือว่ามันเป็นมุมที่แบบสะดวกกับการนั่งรออะไรประมาณนี้ พลวัตของลูกค้าผู้ชายลุงแก่ๆสองคนแกก็ไปนั่งรอกันตรงนั้นแล้วก็นั่งยืนพูดคุยกันประมาณนั้น นะครับในขณะที่ลูกค้า เข้ามาใหม่แล้วจะไปเลือก Wonder Bra มาใส่ ขอบคุณน้องแนนครับจะไปเลือก Wonder Bra มาใส่ก็ปรากฏว่า ไม่กล้าเข้าไปดูไม่กล้าเข้าไปเลือกไม่กล้าเข้าไปอยู่ใกล้ผู้ชายสองคนอายุมากที่นั่งที่ยืนอยู่แถว Wonder Bra ตรงนั้น ก็ปรากฏว่ายอดขายก็ เละเทะเลยไม่ดีเลยอะไรประมาณนี้ทั้งที่เป็นนวัตกรรมใหม่เป็นสิ่งออกแบบใหม่อะไรประมาณนั้นนะครับเขาก็บอกว่าอันนี้ก็เป็นพลวัตอย่างหนึ่งเหมือนกันที่ ผู้บริโภคเขาปรับตัวหรือเขาพลิกแพลงสถานการณ์จากที่เขาควรจะได้รับการ เอาใจใส่อย่างหนึ่งแต่พอไม่ได้รับการเอาใจใส่เขาก็ไปทำอีกแบบหนึ่งซึ่ง มันบอกไม่ได้เลยบางทีมันส่งผลเสียกับ กิจการของร้านอย่างมากนะครับฉะนั้นถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยเราจัดสรรเก้าอี้ให้มันเหมาะสม โน่นนี่นั่นก็จะทำให้ ยอดขายอาจจะมีสิทธิ์เพิ่มขึ้นได้นะครับฉะนั้นเขาบอกว่าการที่จะเข้าใจพลวัตของมนุษย์การที่เขาจะเข้าใจการพลิกแพลงของมนุษย์เนี่ยมันจะต้องอาศัยการสังเกตนะครับแล้วเขาก็เล่าถึงยุคหนึ่งของการเช่าวิดีโอไม่รู้ว่าใครทันไหมเพื่อนๆเช่าซีดีเช่าวิดีโอนะครับเขาก็ไปศึกษาเรื่องของ Blockbuster นะครับร้าน Blockbuster ในอเมริกาซึ่งเป็นร้านให้เช่าหนังเป็นหนังเป็นแผ่นซีดีอย่างนั้นแหละนะครับแผ่น DVD แผ่น VCD อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วเขาก็บอกว่า เขาก็ไปสังเกตว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยแทนที่จะไปเดินหาหนังต่างๆ ตามชั้นวางเนี่ยก็ขี้เกียจนะครับก็เลยเดินไปตามรถเข็นที่เป็นหนัง มาแล้วครับสวัสดีครับคุณเก๋สวัสดีครับ คุณเก๋ซุสโรตีนะครับ โอเค มารายงานตัวแล้วเนาะ ก็ เขาบอกว่า ผู้นักเช่าหนังทั่วๆไปเนี่ยลูกค้าทั่วๆไปเนี่ยแทนที่จะไปเดินหาตามชั้นว่าหนังมันอยู่ตรงไหนขี้เกียจก็เดินมาหาตามรถเข็นนี่แหละที่หนังที่คืนจากลูกค้ารายก่อนหน้านี้ที่คืนไว้เขาก็จะเรียงพนักงานจะเรียงใส่ไว้ในรถเข็นนะครับเพื่อที่จะเอาเตรียมไปเรียงไว้บนชั้น นะครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณเช่นกันครับคุณเก๋ครับ คุณเก๋นี่ทำขายอาหารทะเลนะครับ อาหารทะเลแช่แข็งมีหลายอย่างนะมีปลาหมึกมีอะไรด้วยนี่ผม ก็มีโอกาสได้อุดหนุนแล้วนะครับแต่ของยังส่งมาไม่ถึงนะเดี๋ยวมาถึงแล้วอาจจะได้ทำคลิปรีวิวสินค้าของคุณเก๋คุณซุสโรตีนะครับก็ เป็นมิตรภาพอย่างหนึ่งบนโลกออนไลน์บนแพลตฟอร์ม TikTok นะครับโอเค ก็ เขาก็ไปเลือกหนังที่ลูกค้าคืนมานะครับซึ่งมันจะหาง่ายกว่านะครับไปดูตามรถเข็นนี่แหละแทนที่จะต้องไปหาบนชั้นก็ไปดูตามรถเข็นเลยก็จะได้หนังใหม่ๆหนังที่เป็นที่นิยมอยู่นะครับเพราะว่าหนังที่เพิ่งเอามาคืนนั่นแหละก็เป็นหนังที่คนส่วนใหญ่นิยมดูนะครับอันนี้ก็เป็นการพลิกแพลงของลูกค้านะครับที่ ปรับตัวเข้ากับพฤติกรรมหรือสิ่งที่ร้านเขามีอยู่ประมาณนี้ ฉะนั้นพอผู้เขียนไปสังเกตพฤติกรรมของลูกค้าร้านเช่าวิดีโอเนี่ยเป็นแบบนี้ เขาก็เลยแนะนำทางร้านทางร้านก็เลยพลิกแพลงซ้ำเข้าไปซ้อนแผนโดยการที่เอาหนังเก่าไม่ใช่หนังใหม่หนังเก่าที่ มีเนื้อหาใกล้เคียงกับหนังใหม่ที่เป็นที่นิยม ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าออก Mission Impossible ภาคล่าสุดมา เราก็อยากจะให้เขาเช่าภาคก่อนหน้านี้ไปด้วยเราก็เอาเนี่ยไปวางไว้ในรถเข็นด้วยเอาหนังเก่าๆหรือสินค้าที่อยากจะโปรโมท เอาไปไว้ในรถเข็นด้วยฉะนั้นพอลูกค้าเห็นโอ้สวัสดีครับน้องปอนโอ้โหให้ดอกกุหลาบด้วยขอบคุณครับน่ารักมาก โอ้ยครบ10 นาทีแล้วโอเค เขาก็เอาหนังเนี่ยร้านก็ซ้อนแผนโดยการเอาหนังที่อยากจะให้คนเช่าเยอะๆไปใส่ไว้ในรถเข็นด้วยฉะนั้นลูกค้าพอมาหาเลือกหนังใหม่เห็นหนังเรื่องนี้น่าสนใจเอาไปด้วยกันเลยละกันมันก็สามารถเพิ่มยอดการเช่าหนังเก่าได้นะครับอันนี้ก็เป็นการปรับตัวในแง่หนึ่งของร้านหรือของการสังเกตพลวัตหรือการเคลื่อนไหวนะครับหรือการพลิกแพลงของผู้บริโภคซึ่งมันจะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยในหนังสือเล่มนี้เนี่ย มันอยู่ที่การสังเกตจริงๆนะครับเราทำธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือเราจะต้องสังเกตพฤติกรรมของคนที่เป็นลูกค้าของเราคนที่เข้ามาใช้บริการของเราคนที่เข้ามาใช้สมมุติว่าเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์อย่าง TikTok อย่างเนี้ย คนที่เข้ามาดูนะครับส่วนใหญ่เป็นใคร เขาแค่ผ่านมาหรือเขามีการดูต่อเนื่องนะครับเขากดไลค์ทุกคลิปแบบ รัวๆเลยหรือว่ากดไลค์วันหนึ่งคลิปหนึ่งแล้วถัดไปสักพักหนึ่งอีก 3-4 นาทีไปกดอีกคลิปหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับก็อาจจะบ่งบอกได้ว่าคนนี้ดูจริงหรือแค่กดเฉยๆนะครับแต่ whatever อะไรก็ตามถ้าเขาดูแล้วเขาคอมเมนต์แล้วเขาติดตามเราเขาทุกทำนั่นก็แปลว่ามันมีความเป็นไปได้ที่เขาอาจจะชื่นชอบ คอนเทนต์ของเรานะครับหรือชื่นชอบในเรื่องของ ความรู้ที่เรานำมาให้แล้วเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเขากำลังตามหาเรื่องนี้แล้วมันเป็นช่องของเรามันตอบสนองเรื่องนี้ สวัสดีครับพี่เหมียวทักทายทักทายสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณน้องแนนด้วยเนาะส่งดอกไม้ให้ครับ โอ้โหคุณจิ๊บก็มาโอ้ยวันนี้มากันหลายคนเลย ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆเลยขอบคุณน้องปอนด้วยวันก่อนไปถ่าย สวัสดีครับน้องจิ๊บ วันก่อนไปถ่ายเขาเรียกอะไรพอดแคสต์นะครับ มีโอกาสได้ไปดูเบื้องหลังพอดแคสต์แล้วน้องปอนนี่แหละนะครับ Feel Great by พลอนปอนเนี่ยออกเปลี่ยนชื่อแล้วพลอนปอน BLS นะครับ spoil เร็วพี่ลบ <laughs> spoil เนี่ยนะครับน้องปารอนปอน BLS นะครับ .co.th นะครับน้องปอนนะครับ มีโอกาสได้ไปถ่ายทำพอดแคสต์ซึ่งน้องปอนเป็น guest คู่กับเภสัชกรพี่ดินนะครับเป็นต่าง gen กันมาพูดคุยกันในเรื่องของ เป้าหมายชีวิตในเรื่องของ สิ่งที่เรียนมา เรื่องของ มันมีผลอย่างไร gen แต่ละ gen คิดยังไงโน่นนี่นั่นนะซึ่ง ดีมากๆดีมากๆผม มีโอกาสแค่ไป กดถ่าย <laughs> ผมยังรู้สึกว่า รออยากเห็นตัวจริงๆอยากเห็นตอนที่มันจบเป็นคลิปสำเร็จรูปเรียบร้อยแล้วเลยนะครับ ก็คงจะได้เห็นในเร็วๆนี้นะครับ คงจะได้เห็นในเร็วๆนี้เป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจอีกคอนเทนต์หนึ่งเลยนะ พูดดีมากทั้งคู่เลยทั้งปอนเองทั้งเภสัชพี่ดินเองพูดดีทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ทีมงาน production ก็สุดยอดมากน้องเอ๋ยนะครับน้องนิชาภา ก็เก่งมากเป็นเด็กรุ่นใหม่ซึ่งโอ้โหผมดูการทำงานของน้องเอ๋ยแล้วก็ทึ่งในความสามารถของน้องเอ๋ยมากๆผมถึงขนาดทำคลิป ชื่นชมน้องเอ๋ยเลยนะ <laughs> อะไรเงี้ยก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ การทำงานชิ้นนี้นะครับก็อยากที่จะต่างเจนไม่ต่างกัน ต่างเจนไม่ต่างกันนะครับเราตั้งชื่อรายการว่า enjoy เอนใจนะครับ enjoy เอนใจนะครับภาษาอังกฤษ enjoy นะครับแล้วก็ภาษาไทยเอนใจนะครับก็ มีความหมายที่ดีนะครับเราก็ยังมีความสุขไปได้ในขณะที่เราก็มีการ พึ่งพิงกันนะครับเอาใจมาเอนไว้ด้วยกันอะไรประมาณนี้นะซึ่งต้องชื่นชมน้องบอลเป็นคนตั้งอะไรประมาณนี้ นี่ไง enjoy เอนใจนะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวใครเพื่อนๆนะครับที่อยู่ในที่นี้ลองติดตามกันไว้นะเดี๋ยวพอมันเสร็จแล้วเนี่ยก็แต่รายการมันยาวมันเป็นพอดแคสต์ก็อาจจะไม่ได้โพสต์ในแพลตฟอร์ม TikTok ละแต่อาจจะตัดเป็นคลิปแบบไฮไลท์นะมาโปรโมทในนี้ให้นะครับแล้วก็ไปตามดูได้ในแพลตฟอร์มสีแดงนะครับ อีกที่นึงนะครับเดี๋ยว คงได้ดูกันสวัสดีครับสวัสดีครับน้องจูโดนะครับสวัสดีรอบดึกครับสวัสดีเช่นกันครับปอนบอกว่าใช่ใช่พี่บอลสุดยอดมากใช่ครับน้องบอลนี่เป็น graphic designer นะครับคือโหทีมนี้แต่ละคนนี่อเวนเจอร์ทั้งนั้น แบบ สุดยอดทั้งนั้นยอดฝีมือทั้งนั้นนะน้องบอลนี่เป็น graphic designer ออกแบบทั้งโลโก้ด้วยนะครับคิดสโลแกนด้วยโน่นนี่นั่นครับ หลายอย่างเจ๋งมากนะครับ ผมเองนี่กลายเป็นโชคดีไปเลยอ่ะได้ทำงานใกล้ๆกับคนเก่งนะ อ๋อสวัสดีครับคุณเจ๊กโอ้สวัสดีครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นทีมงานคุณภาพสุดๆใช่น้องจิ๊บโอ้โหขนาดพี่เองนี่ เป็นเขาเรียกเป็นติ่งเล็กๆเนี่ยไปดูยังตื่นเต้นดูไปก็ยังขนลุกไปนะแล้วได้เห็น ตอนที่น้องเอ๋ยเขาเอาภาพมาขึ้นบนจอเตรียมตัดกันนะ ของเราเราใช้ CapCut เนอะแบบตัดแบบ เด็กๆเล็กๆอะไรเงี้ยของเขา Premiere Pro ตัดแบบ อย่างเจ๋งอ่ะแล้วก็อัดเสียงนี่แบบ คมกริบภาพสวย สุดยอดนะครับมีทั้งกล้องมีทั้งไฟมีทั้งอะไรสารพัดนะครับ production ก็อลังการคอนเทนต์ก็สุดยอดนะครับ guest ก็ โอ้โหไม่มีอะไรคือ เต็มร้อยไม่หักสักคะแนนเลยอะเอาไว้ง่ายๆนะครับฉะนั้นรอดูเลยนะครับ Enjoy เอนใจนะครับพอดแคสต์ของFeel Great นะครับ ทั้งหมดทั้งปวงก็คืออยากให้อยู่ในคอนเซปต์ของ ความรู้สึกยอดเยี่ยมมันไม่ใช่ในเรื่องของการหารายได้อย่างเดียวนะครับความรู้สึกยอดเยี่ยมหรือ Feel Great เนี่ยมันไม่ได้เป็นในเรื่องของการมีสุขภาพที่ปลดความกังวลใจที่เราทำได้อย่างเดียวนะครับมันอาจจะต้องเป็นในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ร่างกายนะครับเรื่องของความคิดเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของสัมพันธภาพ4ส่วนนี้เนี่ยมันควรจะสมดุลไปด้วยกันนะครับในชีวิตของเรานะครับการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอย่างเดียวไม่ได้การันตีว่าชีวิตเราจะมีความสุขการมีร่างกายแข็งแรงอย่างเดียวไม่ได้การันตีว่าเพื่อนๆจะรักเราอะไรนะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นร่างกายก็ต้องแข็งแรงความคิดก็ต้องเป็นคนคิดแบบมีความสุขคิดบวกคิดแล้วก็รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความเป็นไปได้นะครับจิตวิญญาณของเรามันก็ต้องเป็นคนที่ คิดเขาเรียกอะไรดีล่ะ จะใช้คำว่าจิตวิญญาณบริสุทธิ์จะได้ไหมก็ประมาณนั้นแหละนะครับก็เรียกว่า ถ้าเราความคิดดีจิตใจดี จิตวิญญาณดีเนี่ยแน่นอนผมเชื่อว่าเราก็จะดึงดูด แต่สิ่งดีๆเข้ามาหาเนาะแล้วสุดท้ายแล้วสัมพันธภาพนะครับก็เป็นสิ่งสำคัญเนาะเราคงไม่อยากที่จะประสบความสำเร็จแล้วหันไปไม่เหลือใครเลยอะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้น การที่เราได้ฟังคนที่เขามีประสบการณ์มากๆเขาประสบความสำเร็จขนาดนี้นะครับเด็กรุ่นใหม่น้องปอนเองก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่โชคดีได้มีโอกาสได้รับฟังได้เห็นวิสัยทัศน์ของคนสำเร็จเนี่ยแล้วก็ได้ถ่ายทอดในสิ่งที่ตัวเองคิดนะครับก็ทำให้เด็กรุ่นใหม่ผมเชื่อว่าเด็กรุ่นใหม่ที่เติบโตมา ในรุ่นนี้แหละแล้วถ้าเขาได้มาฟังเรื่องราวแบบนี้เนี่ยเขาอาจจะย่นย่อเวลาไม่ต้องไปลองผิดลองถูกได้เลยนะตั้งเข็มทิศให้ถูกแล้วก็เดินทางไปได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ก็ ใกล้ละใกล้ละใกล้จะออกละนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญติดตามกันไว้ก่อนนะใครที่มาดูไลฟ์นี้นะครับรบกวนติดตามกันไว้เลยเดี๋ยวถ้ามีไฮไลท์หรือมีอะไรผมจะเอามา spoil เพิ่มเข้าไปในนี้นะครับโหวันนี้คนเข้ามาอุ่นหนาฝาคั่งมากๆขอบคุณมากๆเลยนะครับจริงๆมันครบ10นาทีไปนาน <laughs> ผมก็ยืดไปเรื่อยเลย อ่ะอย่างนั้นก็รบกวนเวลาเท่านี้นะครับไลฟ์นี้10นาทีพอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามานะครับผมอาจจะทักทายไม่ได้ครบนะครับขอบคุณน้องจิ๊บขอบคุณน้องจูโดนะครับขอบคุณพี่เจ๊ก นะครับขอบคุณน้องปอนนะครับแขกพิเศษของเราในพอดแคสต์ edition EP แรกครับ episode แรก ขอบคุณน้องแนนนะครับขอบคุณใครอีก พี่เหมียว นะครับมาทักทายกัน ใครอีกน้องซุสโรตีน้องซุสโรตีก็คือน้องเก๋นะครับน้องเก๋อาหารทะเล ระยองนะครับไปติดตามได้นะครับ มีใครอีก โอเคท่านใดที่ผมไม่ได้ทักทายต้องขออภัยด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวผมลงไลฟ์แล้วผมจะไปกดติดตามกลับนะครับเพื่อจะได้เป็นเพื่อนกันเนาะโอเค โหเยอะมากๆเลยน่ารักอุ่นนี้อุ่นหนาฝาคั่งมากๆขอบคุณมากๆเลยครับ bye bye ครับ bye bye น้องปอน bye bye ทุกท่านนะครับนอนหลับฝันดีมีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงมารู้สึกยอดเยี่ยมไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการช่วยโปรโมท Enjoy Enjoy โอ้ยินดียินดียินดีของดีเราต้องบอกต่อ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ